สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้าน Cp Ceramics ค่ะ ร้าน Cp Ceramic ของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดอยุธยาค่ะ ถ้าลูกค้านะคะขับรถมาจากถนนสายเอเชียเนี่ยจะจุดสังเกตง่ายๆเลย ว่าร้านของเราเนี่ยจะติดกับเซ็นทรัลอยุธยาค่ะทางด้านซ้ายมือ บอกเลยนะคะว่าวันนี้จะมาแนะนำกระเบื้องค่ะ แล้วก็ยังมีการที่จะได้ลุ้นรางวัลโปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นโดนๆด้วยค่ะ กระเบื้องด้านหลังของดิฉันนะคะ จะเป็นกระเบื้องผิวเงาค่ะขนาด60คูณ60เซนติเมตรทางฝั่งโซนนู้นนะคะจะเป็นสีเรียบค่ะ สีเรียบนะคะ มีตั้งแต่สีขาว สีดำที่เป็นสี basic นะคะรวมไปถึงสีน้ำตาล สีเทาค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่ชอบสีเรียบอยากได้เป็นลวดลายค่ะ ฝั่งทางด้านนี้เลยค่ะ เป็นลายหินอ่อน ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงิน สีเขียว สีดำค่ะแม้กระทั่งสีน้ำตาลก็มีค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถแวะเข้ามาชมที่ร้านของเราได้เลย ซึ่งบอกเลยนะคะว่าร้านของเราเนี่ยไม่ขายแค่เพียงกระเบื้อง ผิวเงาเท่านั้นยังมีผิวด้าน กระเบื้องลายไม้ กระเบื้องผนัง กระเบื้องลายหินอ่อนมีหมดเลยค่ะ รวมไปถึงเครื่องสุขภัณฑ์นะคะจากแบรนด์ชั้นนำหลายแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นโซซูโก้คอโต้คอมพาน่าค่ะ รวมไปถึงปูนกาวยาแนวก็มีค่ะ มาทางด้านนี้ดีกว่าค่ะเป็นวัสดุตกแต่งบ้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคิ้วกุยเชิง แล้วก็บัวนะคะสำหรับเชิงผนังค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ บอกเลยว่าสามารถมาซื้อที่ร้านเราได้ และแอบกระซิบบอกเลยนะคะว่าแบรนด์ DP หรือว่า Home นะคะของมีลุ้นทองรถยนต์ด้วยค่ะ 2 ต่อด้วยกันโดยมีการจับรางวัลนะคะ 3 รอบนะคะ รอบที่ 1 และรอบที่ 2 นะคะ เป็นการจับรางวัลทองคำนะคะ 1 สลึง แบ่งรอบละ 60 เส้นรวมทั้งหมด 120 เส้นค่ะ แล้วรางวัลที่เหลือนะคะ จากการจับครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 ก็นำมานี่เลยค่ะ จับรางวัลลุ้นรถยนต์ 1 รางวัลด้วยกันค่ะ แค่เพียงลูกค้านะคะ ซื้อกุยเชิง บันไดหรือว่าวัสดุตกแต่งบ้านของ Home DP นะคะครบกับใบเสร็จ 500 บาทนะคะ ก็ได้รับสิทธิ์ลุ้นทองฟรีและลุ้นรถยนต์ฟรีไปเลยค่ะ สามารถนะคะลูกค้ามาซื้อได้ที่ร้าน Cp Ceramic หรือว่าสามารถทักแชท add ไลน์นะคะ หรือว่า Facebook TikTok ร้าน Cp Ceramic เพื่อมาสอบถามและสั่งซื้อได้ค่ะ หรือว่าโทรมาได้ที่เบอร์โทร 0819478708 ได้ค่ะ